การตั้งค่าแรก Charging Voltage ก็คือกดปุ่มบวกและลบนะ ทิ้งไว้ประมาณ 3 วินาที ตัวนี้แรงดันชาร์จนะ สามารถบวกแล้วก็ลบได้นะ 14.4 นะครับ ตั้งค่าตามนี้ 14.4 โวลต์ เพราะเราใช้แบตเตอรี่กรดตะกั่ว ส่วนตั้งค่าที่ 2 กดบวก อันนี้คือตั้งค่ากระแสนะครับ กดบวกทิ้งไว้ 3 วิ DC ขึ้นโชว์ 25 ตัวนี้ก็คือกระแสสูงสุดของชาร์เจอร์ตัวนี้ละ 25 แอมป์นะ ส่วนตั้งค่าที่ 3 นะครับ เป็นการกดปุ่มลบนะ ค้างไว้ 3 วินาที อันนี้เป็นตั้งค่า under นะครับ เป็นตั้งค่าการตัดคายประจุ ตัวนี้อยู่ที่ 9.4 นะครับ ตัวแบตเตอรี่จะไม่คายประจุนะครับ นี่คือตั้งค่าทั้ง 3 ส่วนแล้วนะครับ ส่วนหน้าจออย่างที่บอก 12.9 โวลต์ ตอนนี้ 6.2 แอมป์ แล้วก็ 88 วัตต์นะครับ ในส่วนของ PV ที่โชว์ณตอนนี้